ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 63 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ คนเราจะทำงานต้องเข้าใจเหตุผลของไร้ปัญหาก่อน ทำงานไม่ก่อปัญหา การกระทำไม่เสแสร้ง สิ่งที่อธิบายคือจิต ทำงานไม่ก่อปัญหา สิ่งที่อธิบายคือกาย ซึ่งก็คือ คนเราจะทำงานต้องเข้าใจเหตุผลของไร้ปัญหาก่อน คนจำนวนมากเข้าใจว่าชีวิตคือกระบวนการแก้ไขปัญหา แต่เราเคยคิดหรือไม่ว่า ปัญหาของชีวิตมาจากที่ใด หากไม่สร้างปัญหาก็ไม่ต้องแก้ปัญหากระนั้นหรือ อันที่จริง เดิมทีชีวิตคนเรานั้นไม่มีปัญหา เช่นเดียวกับทารกแรกเกิดที่ไม่มีความโลภและไม่เรียกร้องสิ่งใด ดังนั้นจึงไม่มีความโกรธแค้น ไร้โรคและไม่มีภัย ท่านเหลาจือกล่าวเสมอว่า ย้อนสู่ทารกน้อย นี่ไม่ใช่ให้เราเป็นทารกยักษ์ ที่มีเสื้อผ้ามาก็ยกแขนขึ้นสวมใส่ เมื่อข้าวมาถึงก็อ้าปาก โตแต่ตัวโดยไม่ทำอะไร สิ่งที่คัมภีร์เต้าเต๋อจิงอธิบายล้วนเป็นวิธีทางจิต คือให้เราสำรวจจิตของทารก จากนั้นค้นหาตัวตนเดิมแท้ของตนกลับคืนมา เด็กทารกไม่มีปัญหา เขามีชีวิตชีวา เมื่อดีใจก็ยิ้ม หิวก็ร้องไห้ ไม่พอใจก็ร้องอุแว เพียงแต่ความคิดเหล่านี้ล้วนเกิดตามวาสนา มาและไปตามธรรมชาติ ไม่ติดค้างอยู่ในใจ ดังนั้นจิตของเราจึงบริสุทธิ์อยู่เสมอ สภาวะของเขา อิสระเสรีอยู่ตลอด ประโยคที่ว่าทำงานไม่ก่อปัญหาหมายความว่า คนเรามีชีวิตในโลกย่อมต้องทำงาน แต่จะทำงานต้องเข้าใจเหตุผลของไร้ปัญหาก่อน ประโยคที่ว่าทำงานไม่ก่อปัญหา มิใช่มีปัญหาน้อยลงจะดีกว่ามีปัญหาเพิ่ม แต่หมายถึงกายกับใจต้องมีความสมดุลกัน การงานคือการทุ่มเทกายใจให้กับธุรกิจและทำงานอย่างสุดจิตสุดใจ คำว่าไร้ปัญหาคือการปฏิบัติตามกฎ ไม่สร้างปัญหาเด็ดขาด เราศึกษาเต๋ามิใช่เพื่อให้ตนได้รับอะไร แต่เพื่อให้เราเข้าใจว่า เรากับครอบครัว ประเทศและทั่วหล้าคือกายทิพย์เดียวกันเสมอ ดังนั้นผู้ที่ศึกษาเต๋าอย่างแท้จริงต้องมีจิตสาธารณะ เมตตา เคารพหน้าที่การงาน และตอบแทนคุณประเทศ จิตเดียวที่เขาไม่มีคือจิตส่วนตน ดังนั้นเขาจะไม่หลงไหลกับการสรรเสริญ การเสพสุข และความสำเร็จ และไม่ตกอยู่ในสภาพถูกใส่ร้ายป้ายสี ความทุกข์ยากและความล้มเหลว ผู้ที่เข้าใจการทำงานไม่ก่อปัญหา จะถือการไม่ก่อปัญหาเป็นเป้าหมายอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ดังนั้นเขาจะทำแต่เรื่องที่สอดคล้องกับกฎและปรองดองกับส่วนทั้งหมด ไร้ปัญหาคือสภาวะของเต๋า สิ่งที่แสดงออกคือ การปกครองทั่วหล้าต้องไม่หยุมหยิม หากบ้านเมืองวุ่นวายย่อมไร้คุณสมบัติการปกครอง ดังที่ท่านเหลาจื่อกล่าวไว้ ภายใต้สภาวะที่ไร้ปัญหา คนเราดูคล้ายไม่ได้ทำอะไร แต่งานกลับประสบความสำเร็จ นี่จึงเป็นทักษะที่แท้จริง ดังนั้นคนเราจะทำงานต้องเข้าใจเหตุผลของไร้ปัญหาก่อน โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกอ วันที่ 8 เมษายน 2566 เผยแพร่วันที่ 1889